ครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พบกับผมนั่งอิทพรเทวานะครับวันนี้น้องอิทมีของดีมานำเสนอพี่น้องครับนี่ครับพี่น้องครับสบู่สมุนไพรไข่เหลี่ยมแบรนด์ ME YOUNG นะครับสบู่สมุนไพรไข่เหลี่ยมแบรนด์ ME YOUNG ประกอบไปด้วยสารสกัดจากสมุนไพรไทยเก้าชนิดได้แก่ว่านนางคำไพรขิงชะเอมเทศเสลดพังพรว่านสาวลงมหาดรากจืดและทานาคานะครับช่วยทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึกชำระสิ่งสกปรกจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นและดูเปล่งปลั่งหน้าสัมผัสพี่น้องเออตกอ่าผู้หญิงสัมผัสหน้าแล้วหน้าเววนะครับพี่น้องครับดูแลผิวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติครับนี่ครับพี่น้องครับน้องยิดมาทดลองใช้เลยนะครับนี่ก็เกกลงสดๆเลยพี่น้องครับอ่าขั้นตอนต่อไปก็น้องยิดล้างหน้าก่อนพี่น้องครับล้างหน้าก่อนหน้ามันจังเสียเลยอ่าพอล้างหน้าเสร็จเราก็ใช้สบู่เลยสบู่เอาให้ตกน้ำสักนิดก่อนเราเราตู้กันพี่น้องเอาตู้หน้าเลยตู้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 ไปเรื่อยๆเลยพอตู้อ่าเราตู้จนซาแล้วเราก็ล้างน้ำนะครับล้างน้ำให้สะอาดถึงการเอาผ้านะครับเช็ดเช็ดหน้าเองครับเนี่ยครับในหน้าตรงนี้นะครับน่าจะกระจ่างใสน่าจะอ่าจะใสไปเลยพี่น้องครับอ่าสนใจสบู่นี้พี่น้องติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลยพี่น้องครับทักถามราคากันได้นะครับนะสวัสดีน้องยิดขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ